ตัดที่ขายตัวนี้
อืม เบิ่งนะจะปิ้นครั้งนะแม่เนาะ
ลูก
ขั้นหัวแม่
น้ำในกระมังมาใส่
ตั้งแต่วันผ่าใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่หลังผ่ายังไม่ได้สระผม สองคนยอง เพลงไหนแม่เต็มสิบ
สิบเต็มสิบ
สิบเต็มร้อยค่ะ
มาอะไรด้วยเขาเรียนไหนด้วย
เคยเห็นมาแล้วเนี่ยสามาแล้วรอบนึงแล้ว
เฮ็ดยัง
อับอีซาลอนเนอะ
อ๋อเอาเอาแนวห้องนี่พอดี เออล่ะเอาเอาแนวห้องบ่
เอาผ่ามา
เอาผ่ามาใช้ผ่าคอยนะพ่อยิงผ่าน้อยๆคอยนั่น
เอาไว้สินี่
นี่นี่
เอาผ่านี่
แม่นเฮ็ดหยังนอกคนสวย
จากสาผมขั้น
นี่ลุยอย่าเพิ่งยกขึ้นยกยกข้อสิเอานี่ข้าง
แม่
เออ
เออมันจังสิบ่ปวดสะท้องถอยไปอีกบ่
บอบออะไรอยู่
นั่นพอดีแล้ว
โอ้โหโอ้มา
อ่ะอ่ะ
ไปเฮ็ดกัน
โอ้นี่ข้างที่ไหนครับ
เอาผ่าจุ่มเอาเพียง
หืมป่าจุ่มไม่ได้เขาเนาะ
นี่โอ้นี่โลดไหลอยู่จังนี้
เขาโลดมันบ่เขาบ่ถือว่ามันนกแพ้น่ะ
โอ้มีแห้งอยู่บ่นี่ลุย
เออได้สาหน่อยๆกับมีแห้งดอก
มาพอแล้ว
มาแต่อย่าไปมันกัน
เออเอาย่าก่อนเอายกไปเอาสั่นที่มัน
ใจไม่หลายบาท
เอาไปทางมือย่าก่อน
ผม
ได้
เนี่ย เดี๋ยวหัวตัวเลย
โอ้ยน้ำหนึ่ง
ไปลูกไป
เมื่อคนสวยอยากสระผม
เนี่ยมันถือนี่ได้ย่าย
เจ้าอย่าคมแห้งเนี่ยมันมีแขนเข็มมันอยู่หันเพราะว่า
ผมเอาไปผมไว้
เตา
เดี๋ยว
เน้นๆบ่เกาเน้นๆบ่
เก็บอยู่บ่
บอบอเขาโลด
เกาโลด
ได้หรอบ่
อมจุ่มเอาไปเลย
อืมได้เตา
เอาหมด
ใจหน่อยอย่าจะอีกเรื่อง
เอาหมด
ลากออก
มาสองรอบ
ดึกดึกดึกเกาเกา มึงพี่น้องสาสามคนเด้อจับอีก
เอาแห้งโลด
ก็กลับมาอาบน้ำมัน มันดินนะ
ดีป่ะ
สวง
เออก็เย็นไปช่วยเนี่ยเนาะ
เบาหัวเวิงเวิงเหรอ
เย็นหัวใจเนาะ
เอารอบไหม
พี่มีเที่ยวคนมาพี่เที่ยวที่สีหอยเออ
มันถึงน้ำหัว
ตาเป็นค่ะ
ปลาที่ขายเลย
อืมเบิ่งนะจะปีนครั้งนะแม่เนาะ
ขั้นหัวแม่
น้ำในกระมังมาใส่
ตั้งแต่วันผ่าใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่หลังผ่ายังไม่ได้สระผมหมู่บ้านเมื่อก่อนน่ะยังเจ็บๆอยู่มือนี้พ่อนี่เพิ่นเงียงข้อพี่น้องให้หมูสระผมให้
ก็ในมัวสาผมไม่ได้
เฮ้ย
เอาอย่างนั้น
เปิดที่ละลูก
มันบ่มีนี่
เขาบ่ได้เสียไฟ
ใส่เนาะ
มันต้องเสียบปลั๊กจังเลย
เกาเราบ่เกาเกา
อืมมองหันละ
<laughs>
อืมอืมขั้นหัก
มองมันขั้นหวานขัดสอดกันสอดจัง
อืมนั่นเลย
สองคนยอง
นี่ทางลม
เพลงไหนแม่เต็มสิบ
มีแห้งสิบเต็มสิบ
สิบเต็มร้อยค่ะ
มันเป็นกี่บาทตลอดเขารถ
เหมือนก็แห้งไรจะนั่งหัวเร็วอย่างนี้ละ
พอแห้งหรอกแห้งอยู่กว่านี้ด้วยเอาปล่อยอยู่พอเนาะหน้าแดงเมื่อไหร่ปวดหัวหรือเปล่า
เดือดลงหัว
เออพ่อละ
อยากสระผมไหล
ก็บอกกันมาก็บอกติดเอาอยู่
มามาคันไม่เนี่ยเอาพวกเครื่องกันขัน
ต้องเข้าใจความรู้สึกได้พี่น้องเพราะว่า มันขั้นหัวอะไรแบบว่าไปซาร้านกับบ่บ่คือเฮาเฮ็ดเอาเอง
แล้วอีกสามพัน
ค่อยๆเฮ็ดนะสามคนหยุม
ไปย้อนสามพัน
บอพ่อบอหันตัวเขาแล้วหนาแล้วแดงก็หรอ
เรามีกันยังเปรี้ยวอีกนะ ต้องไปย้อนสามพัน
เป็นไงคือจีขาบางพี่น้องบางคนเห็นเบิ่งความพยายามอยากสระผม
เบิดเงียนเอาตัวห้อง
โอ้ยลูกพี่ ทุ่มสุดโต
มันคัน
อย่าว่าเป็นตะคริวเด้อ
น้องจะไปน้อง น้องนะ
ลูกไปข้างหลังเหมือนแม่น่ะเออ
อื
คือจะบอกทั่วเราบอก
สวงค่ะเราเหมือนนอนสบายหัว
เอาแล้ว จานแล้ว
มีพาพา
เดี๋ยวปั่นผมกัน
ใดแบบส่งนอนบ่มันจะบ่ไหลใช่ไหมเป็นบ่ตรงใดส่งนี่พอ
แมนตรงใดนอนแล้วจะบ่ไหล
เออ
อันแม่นั่น
ล่าสุดตรงใดๆส่งนี่นะพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิไหลถือแผลต้องใดให้มันมา
มันใกล้เราได้ด้วย มันมันแห้งละลูกได้ละเด้มันจะหัวปวดหัว
อืมเดือน
เออมันแห้งแล้วมันต้องน้ำหน่อยหรอก
นะ ไปคิวกินหน่อยลูกได้ไหมวัน
<laughs> อยากทราบแบบไหนเฮ้ย
เอาลงเอาลง
วิ่งวะเนื่องเนื่องเนื่อง
วิ่ง
เนื่องลงไป
หน้ามืด
เออเนื่องลง
โอ้ยหัวจุ่มเกิน
ลองเบิ่งกันเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเราไปดู
ความอยากสาผมเนาะ
ไม่ต้องตายิงตรงไหนอ่ะ ทุย ทุย
อย่าดมมา
มันวิ่งตรงไหน
ยาดมอยู่ในกระเป๋า
โอ้ยลงตายก็รอดก็ได้ ตอนนี้วิ่งกับที่ลงที่เรื่องด้วยบาน
เอาลงดีๆนะปรับลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งนี่ดีค่ะ
เหยียดขาอยู่คนตรงนี้ดี คนนั่ง
โอ้ยไม่เห็นได้หมดเลย
เบย
ไม่ยิงหอยหมดไร
เป็นดาวดาวๆบ่มีหอดดาวบ่
ทำแล้วตั้งออก
ตอนนี้ยิงบ้านจากหัวหัว เป็นตาห่อนเลยต้อง มันเข้ากันหมด น้ำมาถึง
อย่าเกามันขั้น
มันก็มีตัวอะไรละ
เย็นหัว
ว่าเหนียวครับเหนียวเนี่ย
เหนียวทั้งขั้นเหนียวเป็นอย่างนี้
สามตัวสี่ตัว
เสียไร
แล้วก็มายืนนั่งอยู่ด้วยล่ะ
ให้เราหันใหม่แล้วอีแม่นางย้อนขามา
โอ้ยอุสบาเนี่ย
มาอะไรดิเขาเรียนไหนดิ ช่างประจำตัวนะคะ ยามไหนยามนั้น
มองผ้าหมอแท้สิกินเห็บ
มองข้างหลังเหรอมันจะเลย
เปิดคางนี่นี่เอาเปิดคางทั้งสองลง
อ๋อมันมันอยู่ใต้ผมอย่างนี้เลยเหรอ พอบ้านบ้านเห็นเคย
จะตัดผมบ่
ต้องส่งของเมียด้วย
<laughs> ตัดจ้องผมเนี่ยเนาะ เท่เด้อ หวานเนี่ย กายเขาก็ยังไงอยู่
ข้างไหนมึง ไปโลด
พอแล้วลูกพี่ แข่งแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมห้อง
ดึงขันไม้ที่ล่ะดึงคนละ
หมูจนแล้ว
จนแล้วล่ะ
อ๋อสร้างลืมสร้างลืม สร้างบริษัทโดน
มันแห้งแล้วพอแล้ว
เป็นสาวสวง จังมือ ปีมือ
เย็นเครื่องนึง
มาหน่อยหน่อยเนี่ย โอ้ยไม่ตาแพ้เนาะ ใจเครื่องเนาะ
นี่ลุยต้องนอนหมู่ก่อน เอาข้างไกลหน่อย
ขั้นนั้น ขั้นมันถอดเข็มออกจากแผลแล้วมันก็ติดกันน้ำได้อยู่
เดี๋ยวสามร้อยค่ะ
สามร้อยค่ะ ให้รางวัลคนเฮ็ดผมให้ในที่หลังเขาอุตส่าห์สาผมให้ บอค่ะขอบคุณเขาขอบคุณทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
เออให้พวกนั้น
ต้องยอมเด้เขาซอยเด้
มุกกดมือไปด้วย
เออ
กิน
สระผมเรียบร้อยนะคะ สวยมาก
มองหัวเวิงเวิง
ไอ้มือปั่นแต่ห้อง วันนั้นมือสองมือแล้ว
เอาไป
มันค่าตรงนี้ เขาแทออกให้นะหมอแทออก
อืม นิดหน่อย
เห็นยังวะ
นิดเดียวข้างล่าง
พี่ มัน
นี่อย่างคือสีแทงเข้าไปหัวทางใน
พี่เดบ่เห็นว่ามองสัน
นิดเดียว อันนี้มันยังมีผมอยู่เลยนี่
ๆอืม
นิดเดียวแค่ข้างล่างนิดเดียว เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยมาก แบบซวงว่ะ
ซัมบอตัดจังไดจนว่าหอดพี่
บ่นี่ลุยหน่อยๆนิดนิด
นิดเดียว
โอ้ยนี่ผมเจ้าอยู่นี่
อืม
แผลเจ้าอยู่พี่
อืม
ตัด เขาตัดอยู่
เรียบร้อยนะคะ สวงเป็นหนึ่งเม็ด
โอเคนะคะ ซาผมพี่น้อง
เรียนแท้
ต้อมน้อยเจหญิงซาลอน
อีกสองวันเจอกันค่ะ
เดี๋ยวเก็บขากันบัด